สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gab Grade A นะคะ คือจะบอกว่าเพิ่งรู้ว่าการทำคลิปอะไรสักคลิปหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับมือใหม่อย่างแก๊ป เพราะว่าคือการที่เราจะพูดอะไรลงไปในคลิปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็รู้สึกว่ามันติดมันขัดไปหมดเลยอะแบบเสียงรบกวนรอบข้างก็แบบทำให้เราไม่มีสมาธิในการถ่ายคลิป คือตั้งใจจะถ่ายคลิปเนี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วตอนนี้คือมืดแล้ว หัวก็ฟูหน้าก็มัน คือมันยากจริงๆ ทีนี้วันนี้แก๊ปอะจะมาแนะนำช่อง YouTube ของตัวเองครั้งแรก ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คือแก๊ปอะเป็นคนที่ขี้อายแล้วก็แบบพูดไม่ค่อยเก่ง ก็เลยแบบไม่คิดที่จะทำช่อง YouTube อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ แล้วแก๊ปอะเป็นครูก็เลยเหมือนแบบว่าได้มีการสอนออนไลน์ แล้วก็ได้มีการทำคลิปการสอนออกมา แล้วคลิปการสอนเนี้ยมันมันมีความยาวมากเลย หลายนาทีมากเลย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาคลิปนี้ลง YouTube กลายเป็นว่าก็มีช่องเป็นของตัวเองโดยบังเอิญ ทีเนี้ยตอนที่ลงลงคลิปการสอนที่เป็นคลิปแรกอะก็มีนักเรียนเข้ามาดู
Okay.
แล้วตอนนั้นที่ทำก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าเราสนุก แล้วเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้น ก็เลยอยากที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อ หลังจากนั้นก็ได้มีการเอาคลิปที่ถ่ายใน TikTok อะที่เป็นคลิปสั้นๆที่แก๊ปเคยถ่ายไว้อะเอามาลงใน YouTube แล้วผลปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูมากขึ้น มีคนเข้ามากดถูกใจ กดติดตามมากขึ้น มันก็เลยเอ่อเป็นจุดประกายให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากที่จะทำคลิปอื่นๆที่ไม่ใช่คลิปการสอนให้แบบทุกคนได้รับชม ซึ่งหลังจากนี้นะคะ แก๊ปก็จะพยายามทำคลิปไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพื่อที่จะมาแชร์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวกินอาหารอร่อยๆ หรือว่าความบันเทิง ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะพยายามพัฒนาตนเองเพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน
Okay.
ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับแก๊ปด้วยนะคะ โดยการช่วยกดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดถูกใจกดแชร์คลิปใหม่ๆของแก๊ปในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากนี้จะมีคลิปอะไรต่อไปก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้มาเจอกันแค่นี้แหละนะคะ สวัสดีค่ะ